กัมพูชากำลังเดือด กองทัพเงินขาดเสบียงหมด จนปืนลั่นใส่ชายแดนไทย นี่ไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่คือสัญญาณว่าอำนาจตระกูลฮุนกำลังสั่นคลอน วันนี้เราจะพาเจาะลึก กบฏเงียบกำลังก่อตัว รัฐประหารอาจมา และใครจะเป็นผู้คว้าอำนาจในพนมเปญ สวัสดีค่ะ ปกติเราก็ได้ยินข่าวตามแนวชายแดนกันอยู่เรื่อยๆ ใช่ไหมคะ แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นข่าวเล็กๆอะค่ะ แล้วก็เงียบไป แต่ถ้าเกิดว่ามันมีเสียงปืนครกดังขึ้นมาล่ะคะ และกระสุนนั่นก็ดันข้ามมาตกในฝั่งไทยด้วย เรื่องมันคงไม่เล็กแล้ว และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ๆ ค่ะ วันนี้เราเลยมีข้อมูลเชิงลึกที่น่าสนใจมาก เป็นบทวิเคราะห์ที่มองว่าเหตุการณ์เนี้ยมันอาจจะไม่ใช่อุบัติเหตุธรรมดา แต่มันอาจจะเป็นเหมือนเสียงระฆังเตือน ว่าอาณาจักรของฮุนเซนในกัมพูชาที่ดูแข็งแกร่งมาตลอดกำลังสั่นคลอนอย่างหนักจากข้างในเลยค่ะ
ใช่เลยครับ เพราะภาพที่เราเห็นจากภายนอกเนี่ยคือดูเหมือนมั่นคงมาก แต่บทวิเคราะห์ที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ ชี้ให้เห็นรอยร้าวที่มันลึกกว่านั้นเยอะเลยครับ โดยเฉพาะในกองทัพ ซึ่งเป็นเหมือนเสาหลักที่ค้ำอำนาจของเขามาตลอด คำถามสำคัญก็คือ อะไรที่ทำให้กองทัพที่เคยดูน่าเกรงขามมาก ถึงกับถูกเรียกว่าเป็นเสือกระดาษไปได้ แล้วไอ้เสียงปืนครกที่ดังขึ้นมานั่นน่ะ มันเป็นแค่พลุเตือน หรือว่ามันคือประกายไฟแรกของกองเพลิงที่กำลังจะลุกโชนขึ้นมากันแน่
เอาละค่ะ มาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่า ปกติเวลาเราพูดถึงความมั่นคงของกองทัพ เราจะนึกถึงเรื่องอุดมการณ์ความรักชาติวินัยอะไรแบบนั้นใช่ไหมคะ แต่จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยต้นตอของปัญหาในกองทัพกัมพูชา กลับเป็นเรื่องที่เบสิกที่สุดเลย คือเรื่องเงินค่ะ
อืม
โครงสร้างอำนาจที่นั่นมันไม่ได้อยู่บนอุดมการณ์แต่อยู่บนสิ่งที่เรียกว่าระบบอุปถัมภ์ที่ใช้เงินซื้อความภักดีกันแบบตรงๆเลย
ถูกต้องครับ มันเป็นระบบที่นายพลเลี้ยงลูกน้อง แล้วลูกน้องก็ภักดีต่อนายพล แต่ว่าเงินที่ใช้เลี้ยงกันทั้งกองทัพเนี่ยมันไม่ได้มาจากงบประมาณแผ่นดินเป็นหลักเสมอไปนะครับ บทวิเคราะห์เนี่ยชี้เป้าไปที่แหล่งเงินขนาดมหึมาที่เรียกว่าทุนสีเทา
ทุนสีเทา
ครับ ซึ่งถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆ มันก็คือเงินที่หมุนเวียนจากธุรกิจอย่างบ่อนคาสิโนออนไลน์ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เคยเฟื่องฟูมากๆในเมืองอย่างซีนูวิล
อ๋ออ๋อ คือเงินจากธุรกิจสีเทาๆที่เราเคยได้ยินข่าวกันบ่อยๆ นั่นเอง
ใช่เลยครับ และตัวละครสำคัญที่เป็นเหมือนท่อน้ำเลี้ยงหลักเลยจะเรียกว่าเป็นตู้ ATM เคลื่อนที่ให้บรรดาผู้มีอำนาจในกองทัพเลยก็คือ กลุ่มธุรกิจ Prince Group ของบุคคลที่ชื่อว่าเฉินจื้อ
เฉินจื้อ
ครับ เขาคือผู้สนับสนุนรายใหญ่ที่คอยอัดฉีดเงินมหาศาลเพื่อหล่อเลี้ยงระบบอุปถัมภ์นี้มาโดยตลอด แต่แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญก็เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้เอง ธุรกิจของเฉินจื้อประสบปัญหาอย่างหนักถึงขั้นล้มละลาย แล้วตัวเขาเองก็ถูกทางการจีนจับกุมตัวไป
เดี๋ยวเดี๋ยวสิคะ แปลว่าความภักดีของทั้งกองทัพ มันผูกอยู่กับคนคนเดียวแล้วก็ธุรกิจของเขาอย่างนั้นเลยเหรอคะ มันเหมือนกับการจ่ายค่าสมาชิกรายเดือน แล้วอยู่ๆมีคนมายกเลิกบัตรเครดิต อย่างนั้นเลยเหรอคะ
เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากครับ มันคือสถานการณ์แบบนั้นเป๊ะๆเลย ท่อน้ำเลี้ยงที่ใหญ่ที่สุดอยู่ๆก็ขาดสะบั้นลงทันทีทันใด และเมื่อเงินที่เคยใช้ซื้อความภักดีมันหายไป คำถามที่ตามมาก็คือ แล้วความภักดีที่เคยซื้อมาด้วยเงินล่ะจะเป็นยังไงต่อไป
ซึ่งคำตอบของคำถามนั้นก็ปรากฏให้เห็นเป็นภาพที่น่าตกใจมากๆ ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาตอนนี้เลยอะรายงานที่เราได้ศึกษามามันวาดภาพความทุกข์ยากของทหารชั้นผู้น้อยได้แบบ น่าสลดใจเลยค่ะ คือพวกเขาไม่ได้รับเงินเดือนมาหลายเดือนแล้วข้าวสารอาหารแห้งที่เคยมีส่งมาให้ก็เริ่มขาดแคลนอย่างหนัก
ครับ และผลกระทบที่ตามมามันไม่ใช่แค่เรื่องปากท้องอย่างเดียวนะครับ แต่มันกัดกร่อนไปถึงวินัยของกองทัพเลย มีรายงานที่ระบุชัดเจนว่า ทหารบางหน่วยถึงขั้นต้องแอบขโมยน้ำมันดีเซลจากรถถัง
อะไรนะคะ
ขโมยน้ำมันจากรถถังและรถสายพานลำเลียงพลของหน่วยตัวเอง เอาไปใส่แกลลอนแล้วก็ลักลอบขายให้ชาวบ้านในพื้นที่
เพื่ออะไรคะ
เพื่อหาเงินสดมาซื้อข้าวกินกันครับ
โห ภาพของทหารในเครื่องแบบที่ต้องมาขโมยน้ำมันรถถังตัวเองเพื่อหาข้าวกิน มันเป็นภาพที่เศร้าแล้วก็ทรงพลังมากๆเลยนะคะ มันบอกทุกอย่างเกี่ยวกับความล่มสลายของระบบเลย ไม่แปลกใจเลยที่ในบทวิเคราะห์ถึงกับใช้คำเรียกสภาพนี้ว่ากองทัพขอทาน
มันคือภาพสะท้อนของความล้มเหลวจากบรรลงล่างโดยแท้จริงครับ ซึ่งอาจจะมีคนสงสัยว่า อ้าว แล้วงบประมาณแผ่นดินปกติไม่มีเหรอ ทำไมถึงต้องพึ่งพาทุนสีเทาขนาดนั้น ตรงนี้แหละครับที่เราต้องไปดูอีกปัญหาหนึ่งที่ซ้อนอยู่ และร้ายแรงไม่แพ้กัน นั่นก็คือปัญหาคอร์รัปชันที่เรียกว่าทหารผี
ทหารผีอะฟังดูน่ากลัวนะคะ มันคืออะไรคะเนี่ย
มันคือการทุจริตในบัญชีเงินเดือนครับ สมมุติว่าในเอกสารทางการกองทัพกัมพูชามีทหารลงทะเบียนอยู่ 100,000 นาย แต่ตัวตนจริง ๆ ที่ปฏิบัติหน้าที่ในสนามอาจจะมีอยู่แค่ 40,000 หรือ 50,000 นายเท่านั้นเอง
หายไปกว่าครึ่งเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ที่เหลือคือผี
ผี
เป็นแค่ชื่อปลอมๆที่พวกนายพลใส่เข้ามาในระบบ เพื่อเบิกเงินเดือนเข้ากระเป๋าตัวเอง ที่ผ่านมามันไม่เคยเป็นปัญหาใหญ่ เพราะมีเงินจากทุนสีเทาของเฉินจื้อมาคอยโปะ คอยอุดรอยรั่วพวกนี้อยู่ตลอด แต่พอตู้ ATM ใบนั้นถูกยึดไป รัฐบาลต้องมารับผิดชอบจ่ายเงินเดือนตามบัญชีผีพวกนี้เองทั้งหมด งบประมาณมันก็เลยไม่พอ
อ๋อ อ
เงินที่ควรจะไหลไปถึงทหารจริง ๆ ที่ยืนเฝ้าชายแดน ก็เลยเหมือนถูกผีดูดไปจนหมด ทหารจริงก็เลยอดอยาก ขณะที่เงินเดือนผีก็ยังไหลเข้ากระเป๋านายพลบางคนอยู่
เหลือเชื่อเลยนะคะ นี่มันแปลว่าที่ผ่านมาทั้งกองทัพได้ยืนอยู่ได้ด้วยงบของรัฐ แต่เหมือนเกาะอยู่กับเงินนอกระบบเป็นหลัก พอเงินนั้นหายไป โครงสร้างที่ดูแข็งแกร่งก็เลยกลวงโบให้เห็นกันจะๆแบบนี้ ซึ่งมันก็เป็นเหมือนเชื้อไฟชั้นดีเลยนะคะ กองทัพที่กลวง ทหารที่หิวโหย บรรยากาศแบบนี้มันพร้อมจะเกิดเรื่องได้ทุกเมื่อ และมันก็นำเรามาสู่เหตุการณ์ปืนครกที่ชายแดนจนได้
ถูกต้องครับ เหตุการณ์ที่กระสุนปืนครกถูกยิงข้ามมาตกในฝั่งไทย ซึ่งทางสมเด็จฮุนเซนรีบออกมาขอโทษ แล้วก็บอกว่าเป็นอุบัติเหตุ
อืม
เป็นการลั่นโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่ถ้าเรามองจากมุมของการวิเคราะห์ทางทหารแล้วคำว่าอุบัติเหตุสำหรับอาวุธหนักอย่างปืนครกนี่มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย
แต่ถ้าจะลองมองอีกมุมหนึ่ง อุบัติเหตุมันก็เกิดขึ้นได้จริง ๆ ไม่ใช่หรอคะ มีอะไรในข้อมูลที่ทำให้เรามั่นใจได้ขนาดนั้นว่า นี่คือการจงใจส่งสัญญาณ
เป็นคำถามที่ดีครับ คือปืนครกเนี่ยมันไม่เหมือนปืนพกนะครับ ที่จะทำหล่นแล้วลั่นได้ การจะยิงปืนครกหนึ่งนัด มันต้องมีกระบวนการที่ชัดเจนมาก ต้องมีทีมงานอย่างน้อย 2-3 คน ในการตั้งฐานยิง ต้องบรรจุกระสุน ต้องมีการคำนวณปรับพิกัดองศาการยิง และที่สำคัญที่สุดคือ ต้องมีคำสั่งยิงจากผู้บังคับบัญชา
อืม
การที่มันจะลั่นเองแล้วข้ามพรมแดนไปตกในอีกประเทศหนึ่งพอดิบพอดีเนี่ย มันเป็นเรื่องที่โอกาสเกิดน้อยมากจนแทบจะเป็นศูนย์เลยครับ
แปลว่า ถ้าฮุนเซนซึ่งเป็นผู้นำสูงสุด บอกว่าเขาไม่ได้สั่ง มันก็แปลว่ามีคนอื่นสั่งเหรอคะ
นี่แหละครับคือหัวใจของเรื่องเลย บทวิเคราะห์ตีความปรากฏการณ์นี้ว่า มันคือภาวะloss of command
Loss of command
หรือการสูญเสียการควบคุมสั่งการกองทัพโดยสิ้นเชิง มันคือการที่ทหารระดับปฏิบัติการ หรือผู้บังคับหน่วยย่อยในพื้นที่ ไม่ได้ฟังคำสั่งจากพนมเปญอีกต่อไปแล้ว
โห
การยิงครั้งนี้อาจจะเป็นการส่งสัญญาณตรงไปถึงรัฐบาลว่า พวกเราหิว พวกเราไม่พอใจ ส่งเงิน ส่งเสบียงมาเดี๋ยวนี้ หรืออาจจะเป็นการจงใจสร้างสถานการณ์ตึงเครียดชายแดน เพื่อบีบให้รัฐบาลต้องหันมาสนใจและแก้ไขปัญหาของพวกเขาอย่างเร่งด่วนนะครับ
มันคือการแข็งข้อ คือการลุกฮือแบบเงียบ ๆ ที่ใช้เสียงปืนครกเป็นตัวส่งสาร ในบทวิเคราะห์ถึงกับใช้คำว่ากบฏเงียบหรือ silent rebellion เลยนะคะ และมีภาพเปรียบเทียบที่น่าสนใจมากว่า ตอนนี้ฮุนเซนก็เหมือนคนขับรถที่พวงมาลัยหลุด
อืม
คือรถกำลังวิ่งฉิวเลย แต่เขาไม่สามารถควบคุมทิศทางของรถได้อีกต่อไปแล้ว ซึ่งปลายทางก็คงหนีไม่พ้นการเสียหลักแหกโค้ง
และภาวะที่พวงมาลัยหลุดนี้ มันยิ่งซับซ้อนขึ้นไปอีกเมื่อเราเอาประเด็นวิกฤตการสืบทอดอำนาจเข้ามาพิจารณาด้วยครับ คือตอนนี้อำนาจกำลังถูกเปลี่ยนผ่านไปสู่รุ่นลูกคือฮุนมาเน็ต แต่ภาพที่ออกมาคือบารมีของเขายังไม่แกร่งพอที่จะคุมนายพลรุ่นเก่าๆ ที่เป็นเพื่อนร่วมรบรุ่นเดียวกับพ่อได้ นายพลเหล่านั้นอาจจะไม่ได้ให้ความเคารพยำเกรงฮุนมาเน็ตเท่าที่ควร
อ๋อ พอผู้นำรุ่นใหม่ยังไม่ถูกยอมรับเต็มที่ มันก็เลยเกิดช่องว่างทางอำนาจขึ้นมา
ใช่ครับ พวกเขาอาจจะรู้สึกว่าสามารถทำอะไรแบบนี้ได้ สามารถลองของหรือส่งสัญญาณแข็งข้อแบบนี้ได้ เพราะคิดว่าผู้นำคนใหม่คงไม่กล้าทำอะไรรุนแรง แล้วพอเกิดปัญหาขึ้นมาจริง ๆ คนที่ต้องกลับมาคุมเกมมาแก้ปัญหา ก็ยังเป็นฮุนเซนผู้เป็นพ่ออยู่ดี
อืม
ซึ่งภาพแบบนี้มันยิ่งตอกย้ำให้เห็นว่าผู้สืบทอดอำนาจยังไม่แข็งแกร่งพอจริง ๆ มันกลายเป็นสถานการณ์ที่น่าอึดอัด พ่อก็เริ่มโรยรา ลูกก็ยังไม่เป็นที่ยอมรับเต็ม100%ซึ่งเป็นสูตรสำเร็จของจุดจบทางการเมืองที่เราเห็นมาแล้วหลายครั้งในประวัติศาสตร์โลกเลยครับ
พอฟังแบบนี้แล้ว มันเหมือนกับว่าปัญหาทุกอย่างมันประดังเข้ามาพร้อมกันหมดเลยนะคะ ทั้งเรื่องเงิน เรื่องคอร์รัปชัน เรื่องการขาดวินัย แล้วก็วิกฤตผู้นำรุ่นต่อไปอีก
ครับ และเมื่อมองในภาพใหญ่ขึ้นไปอีก การวิเคราะห์ยังเชื่อมโยงสถานการณ์นี้เข้ากับบทเรียนในประวัติศาสตร์ด้วย โดยยกโมเดลของประเทศเยอรมนีหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งมาเปรียบเทียบ
เยอรมนีเลยเหรอคะ ดูเป็นการเปรียบเทียบที่ค่อนข้างแรงนะคะ มันเชื่อมโยงกันยังไงคะ
คือการเปรียบเทียบนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องอุดมการณ์นาซีนะครับ แต่พูดถึงสูตรทางการเมืองที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในตอนนั้นเยอรมนีแพ้สงคราม เศรษฐกิจพังพินาศถึงขั้นที่คนต้องเอาเงินไปเผาเป็นฟืน เพราะมันไม่มีค่า
โอ้โห
ประชาชนอดอยากและรู้สึกอัปยศอสูอย่างรุนแรง สภาวะแบบนี้เองที่กลายเป็นเหมือนดินที่อุดมสมบูรณ์ ที่ทำให้ประชาชนเริ่มมองหาผู้นำคนใหม่ที่แข็งกร้าว ใครก็ได้ที่จะเข้ามาแล้วบอกว่าฉันจะมากอบกู้ศักดิ์ศรีของชาติคืนมา
เข้าใจแล้วค่ะ คือความรู้สึกคับแค้นใจจากปัญหาปากท้อง และความรู้สึกเสียเกียรติภูมิของคนในชาติ มันสามารถผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงและคาดไม่ถึงได้เสมอ
ถูกต้องครับ บทวิเคราะห์กำลังชี้ให้เห็นว่า สภาวะในกัมพูชาตอนนี้ มันเริ่มมีส่วนคล้ายกัน คือประชาชนและโดยเฉพาะทหารกำลังรู้สึกว่าผู้นำปัจจุบันไม่สามารถดูแลพวกเขาได้อีกต่อไปแล้ว ความรู้สึกสิ้นหวังและอดอยากมันกำลังก่อตัวขึ้น และอาจจะทำให้พวกเขาเริ่มมองหาทางเลือกใหม่ ซึ่งทางเลือกนั้นอาจจะไม่ใช่คนในตระกูลฮุนอีกต่อไปแล้ว
เมื่อเราเอาทุกอย่างมาต่อกันเป็นภาพใหญ่ตั้งแต่เรื่องท่อนน้ำเลี้ยงที่ถูกตัด กองทัพขอทาน ทหารผี ไปจนถึงกบฏเงียบ และวิกฤตการสืบทอดอำนาจ บทสรุปมันก็ดูจะน่ากังวลมากๆเลยนะคะ
ครับ ฉากทัศน์สุดท้ายที่บทวิเคราะห์คาดการไว้นั้นค่อนข้างจะชัดเจนและน่ากลัว คือมีความเป็นไปได้สูงที่จะเกิดการรัฐประหาร หรือที่บรรยายภาพไว้อย่างเห็นได้ชัดว่า รถถังอาจจะวิ่งเข้าพนมเปญในอีกไม่ช้า
วิ่งเข้าพนมเปญเลยเหรอ
ครับ ซึ่งเป้าหมายของการเคลื่อนกำลังครั้งนี้อาจจะไม่ใช่การมารบกับประเทศไทย แต่เป็นการเคลื่อนพลของทหารที่หิวโหย และสิ้นหวัง เพื่อเข้าไปทวงคืนอนาคตของพวกเขาจากผู้นำของพวกเขาเอง
โอ้โห เป็นสถานการณ์ที่จากแค่เสียงปืนครกนัดเดียว มันสามารถตีความไปได้ถึงจุดนั้นเลยนะคะ เอาละค่ะ หลังจากที่เราเจาะลึกกันมาพอสมควร ดิฉันว่าเรามาลองสรุปภาพรวมที่ได้จากการคุยกันวันนี้อีกครั้งดีกว่านะคะ ประเด็นแรกที่ชัดเจนที่สุดเลยคือ เงินหมด อำนาจก็เริ่มหาย การล่มสลายของแหล่งทุนสีเทา โดยเฉพาะการถูกจับกุมของเฉินจื้อ มันคือการตัดท่อน้ำเลี้ยงเส้นเลือดใหญ่ของกองทัพ และทำให้ระบบอุปถัมภ์ที่เคยแข็งแกร่งพังครืนลงมา
ประเด็นที่ 2 คือ กบฏเงียบครับ เหตุการณ์ปืนครกมันไม่ใช่แค่อุบัติเหตุ แต่มันคือสัญญาณของ loss of command เป็นการส่งสารจากทหารระดับล่างว่า พวกเขาไม่ฟังคำสั่งจากศูนย์กลางอีกต่อไปแล้ว มันสะท้อนว่าฮุนเซนอาจจะกำลังสูญเสียการควบคุมกองทัพ ซึ่งเป็นฐานอำนาจที่สำคัญที่สุดของตัวเองไปแล้ว
และนั่นก็นำมาสู่ประเด็นที่ 3 คือวินัยทหารที่ล่มสลาย ซึ่งเห็นได้ชัดจากภาพของทหารที่ต้องขโมยทรัพย์สินของกองทัพเอง ไปขายเพื่อความอยู่รอด นี่ไม่ใช่แค่เรื่องทุจริตเล็กน้อยนะคะ แต่มันคือสัญญาณว่าโครงสร้างทั้งหมดของกองทัพ มันผุพังจากภายในจนถึงที่สุดแล้ว
และข้อสุดท้ายที่มองไปข้างหน้าก็คือการนับถอยหลังสู่การเปลี่ยนแปลงครับ ปัจจัยลบทั้งหมดที่เกิดขึ้นพร้อมกัน ทั้งปัญหาเศรษฐกิจ คอร์รัปชัน ทหารผี และที่สำคัญคือวิกฤตการสืบทอดอำนาจที่ยังไม่ลงตัว มันกำลังผลักดันให้กัมพูชาเดินเข้าสู่จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ ที่อาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงตัวผู้นำในอีกไม่ช้านี้ครับ
เป็นสถานการณ์ในบ้านเพื่อนบ้านที่ต้องจับตามองแบบห้ามกระพริบตาเลยจริง ๆ ค่ะ
ใช่เลยครับ และอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดที่ต่อยอดจากเรื่องราวทั้งหมดนี้ว่า เมื่ออำนาจที่ไม่ได้ตั้งอยู่บนศรัทธาของประชาชน แต่ถูกสร้างขึ้นจากผลประโยชน์และเงินตราเพียงอย่างเดียว เริ่มสั่นคลอน อะไรคือสิ่งที่จะเข้ามาแทนที่ มันจะเป็นอุดมการณ์ชาตินิยมรูปแบบใหม่ หรือจะเป็นแค่กลุ่มอำนาจใหม่ที่มีท่อน้ำเลี้ยงที่ใหญ่กว่าเดิม และไม่ว่าคำตอบจะเป็นอะไร ความเปลี่ยนแปลงที่อาจเกิดขึ้นอย่างรุนแรงนี้ จะส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพของภูมิภาคในภาพรวมอย่างไร นี่คือคำถามใหญ่ที่เราทุกคนอาจจะต้องหาคำตอบร่วมกันในอนาคตอันใกล้นี้ครับ
ก็จบไปแล้วสำหรับเนื้อหาข่าวในวันนี้ ท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถแชร์มุมมองแบ่งปันพวกเราได้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง และพบกับพวกเราใหม่ในประเด็นข่าวถัดไป ทางช่องนาทีรู้ข่าว